เป็นร้านขนมไทยในพัทยาที่เปิดมายาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปีร้านนี้นะคะ
ร้าน
คนพื้นที่นาเกลือต้องรู้จักเป็นอย่างดีแน่นอน มีขนมไทยให้เลือกกินแบบหลากหลายใครที่อยากกินขนมไทยสูตรโบราณนะคะตามจะมาดูที่ร้านนี้ได้เลย
ใคร คะ
เป็นของดีของเด็ดในย่านนาเกลือพัทยาแน่นอน
เป็น
มาเจ้า
มา
วันนี้เอ็มไปกับจอยจะพามาที่ร้านขนมหวานป้าแหมดนาเกลือ คนที่ได้มากินร้านนี้นะคะ บอกเลยว่าต้องมีบุญเท่านั้นแนะนำให้โทรถามที่ร้านก่อนเลยว่าเปิดหรือเปล่าขนมไทยที่ร้านแต่ละวันแต่ละอย่างก็อาจจะไม่เหมือนกันแนะนำว่าให้มาดูขนมเองที่หน้าร้านได้เลย
จอย ขนม แนะ
นี่เลยจ้าป้าแหมดผู้ที่ทำขนมหวานไทยให้เราได้กินจริงๆ
นี่ เอา
หลายคนไม่รู้นะว่าจริงๆ แกไม่ได้ชื่อป้าแหมดจริงๆ
จริง
แล้วป้าชื่อป้าแหมดจ้าไม่มีอะไรหรอกแค่อยากจะบอกเฉยๆ
อ่ะ
ขนมหวานไทยที่มากี่ครั้งก็ต้องได้กินเมนูข้าวเหนียวสังขยามีความหวานหอมและมันจากกะทิ
เป็น จะ
ข้าวเหนียวมูนนุ่มหนึบ
ข้าว
รวมมิตรกะทิกินแล้วสดชื่นทั้งวุ้นข้าวโพดเผือกลอดช่องที่
มี ใคร
love ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ บอกเลยว่าต้องมาโดนสูตรน้ำกะทิที่ใช้ราดมะม่วงนะคะของป้าแหมดแกจะไม่ใส่แป้งเลย
สูตร คะ
ข้าวเหนียวมูนนุ่มๆกินกับมะม่วงสุกนี่โคตรฟินเลยค่ะ
เลย มา
ใครที่อยากตามจะมากินร้านขนมไทยป้าแหมดเป็นตำนานร้านขนมหวานกว่า เจ็ดสิบ ปีที่ยังมีลมหายใจร้านเปิดประมาณสี่โมงเย็นถึงห้าทุ่มหมดก่อนปิดก่อนแนะนำโทรถามก่อนเข้าไปกินนะจ๊ะรีบตามจอยมากันเร็ว
ร้าน หมด แนะ รีบ
บ๊ายบาย